กูว่าจะไม่ไลฟ์ ไม่ได้ผิดคอนเซ็ปต์ นี่ก็มา ชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับ สำหรับใครที่อยากรู้ว่าอยู่ไหน วันนี้ไปเผชิญสมรภูมิที่ สยาม Discovery มานะครับ แล้วถ้าใครได้ดูข่าวก็น่าจะได้เห็นเรื่องราว ต่างๆในโซเชียลนะฮะ ซึ่ง ก็ตัดสินใจที่ จะเข้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับเพื่อ กินข้าวฮะเข้าห้องน้ำนะครับ ก็ตัดสินใจที่ผิดเนี่ย ตอนนี้ ออกมาจากเซ็นทรัลเวิลด์ประมาณ ชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับ ชั่วโมงครึ่งแล้วสำหรับ การออกมาจาก ลานจอดรถนะฮะแล้วก็ติดอยู่ตรงพระรามหนึ่ง สำหรับใครที่สงสัยว่า มึงมาติดทำไมตรงนี้นะ แล้วทำไมพี่ไม่ออกประตูน้ำนะครับ สงสัยตัวเองเหมือนกันว่ะ แทนที่ เมื่อกี้นะก่อนที่จะออกมาเนี่ยคือตัดสินใจว่า วันนี้เนี่ย วันนี้เนี่ย จะคือตอนแรกก่อนออกมากะว่าเออหรือกินสักแก้วนึงแล้วก็ที่กู๊ปแล้วก็เดี๋ยวกลับ ตอนแรกจะแวะแล้วเคนนี่แต่กูวันนี้กูตัดสินใจว่าเชี่ยวันนี้กูแบบ ไม่อยากกินว่ะพรุ่งนี้ทำงานแล้วก็วันนี้ก็ทำงานทั้งวันไม่ควรกินแล้วอะ ถ้าเมื่อกี้กูนั่งอยู่นะ แล้วทำไมคอมเมนต์กูมันไม่รันเองวะ คือถ้า ตัดสินใจตั้งแต่เมื่อกี้ว่าว่าเราจะแบบ นั่งกินมันก็ จบแล้ว ไม่ต้องออกมาติดสองชั่วโมงแล้วค่อยกลับทีเดียวตอนคืนไม่ได้อีก เพราะว่า เราต้องมีความรับผิดชอบในการทำงานของเราอีก อุ๊ย นั่น วันอะไรวะเนี่ยกู ซึ่ง นี่ออกตั้งแต่สองทุ่มแล้วอ่ะ มันแบบ มันมากเกินไปแล้วอ่ะชาวกรุงเทพ คือแบบสุดยอดอ่ะ สุดยอดไปเลยว่ะ อยากทักทายรถข้างๆว่าแบบพี่ครับ ชวนคุยกันหน่อยไหมครับพี่มันเหงาพี่ จริงนะเปิดซีรีส์ดูกูยังได้เลยเนี่ย โอ้พี่อยู่พระรามหนึ่งโอ้เหมือนจิต เห็นปะจริงเออเนี่ยเห็นปะ อุตส่าห์ไม่ดื่มวันเนี้ยสาว่าจะดีแล้วจะดีอยู่แล้ว กะว่าคืนนั่งสักแป๊บหนึ่งกลับเลย คือ ทุกคนอะเหมือนแบบว่าก่อนหน้านี้ก็ติดนะแต่แบบเหมือนทุกคนแม่งแบบว่า เออเดี๋ยวค่อยออกเวลาเนี้ยแล้วตัดสินใจออกพร้อมกัน แม่ใจตรงกันทุกคนเลยเว้ยพี่เหงาวะพี่ผมเหงา ติดพี่ทางนั้นอย่าไปทางนั้นโคตรติดเลย อ่ะเขียวนะฮะเดี๋ยวดูนะครับเราเขียวนะฮะ เขียวปั๊บเดี๋ยวรอแป๊บ เขียวปั๊บอุ๊ย อ่ะ ขับก่อน เอาพี่โอ้โหอะไรครับเนี่ย ฉันมีปัญหากับที่ติดมือถือแล้วตอนนี้ ไม่อยู่แล้ว คือในแมปอ่ะมันบอกว่า ยี่สิบนาที กลับบ้านนะยี่สิบนาที กูขับมาชั่วโมงครึ่งแล้ว Google กูจะฟ้องมึงนะ นี่คือแบบมันไหวจริงว่ะ ใครรถติดอยู่บ้างฮะ ติดอยู่ช่วงไหนก็ ช่วยบอกกันด้วยนะครับรายงานสดจากจุดเกิดเหตุนะฮะ ออกสองถึงสี่ครึ่งมั้งเนี่ยอันเนี้ยดีๆเลย แม่ง สุดยอด ประเทศไทย โลกพระรามสี่ฮะสามย่านเหรอเดียสามย่านยังคงนิ่งนะครับวันนี้ แวะจิบเบียร์รับรองไปติดอีกรอบตอนเช้านะครับ เพราะว่าจิบยาวไปหน่อยบ้าเหรอจะยาวเลยขนาดนั้น คือปกติอะ เวลาเนี้ยมันต้องแบบ มันต้องนุ่มคอแล้วอะคือคอมันต้องนุ่มแล้วอะมันต้องแบบสดชื่นแล้วอะ แต่นี่คือ ยอดอะ ไม่แต่ว่านี่ในในใจคือวันนี้จะเอาให้ถึงละ ไม่อยากกินวันนี้ พรุ่งนี้ไม่ได้แล้วพรุ่งนี้ยาวด้วย นะไลฟ์รถติดครับคือตอนแรกเนี่ยเราไม่ได้ไลฟ์มาโคตรนานเลยแต่ว่าวันนี้ถ้าไม่ไลฟ์จะเสียคอนเซ็ปต์ไลฟ์ตอนรถติด นะจอสอนร้อย ต้องจ้างไปละตอนนี้ ออกไปไหนอยากรู้วันนี้ออกมาทำงานครับ ทั้งวันเลยวันนี้อยู่บนรถเนี่ยน่าจะประมาณถ้าใช้เวลาบนรถนี่นะวันนี้น่ารวมสี่ห้าชั่วโมง ถ้ารถไม่ติดก็แสดงว่ารถเสียฮ่า โหมุกโคตรเก่าเราอะ เนี่ยฮะคันข้างหน้าดูบุหรี่แล้วฮะบนรถแล้ว ไม่ไหวแล้วครับ ไม่ไหวแล้วคันหน้าไม่ไหวแล้ว โอ้โหแบบ หนูคือถ้าหนูแว้นมารับ พี่เนี่ยแล้วแล้วเอาเอาถามตรงๆแล้วรถกูไปไหนล่ะ โอ้โห เพื่อนหลายคน สงสัยนะชาวเน็ตหลายคนสงสัยว่า ชีวิตของเฟยนี่ ทำไมถึงอยู่กับรถติดนะ ถ้าถามตรงๆก็ไม่สามารถตอบได้จริงๆว่าทำไมนะฮะเพราะว่า กูก็เห็นรถข้างๆก็ติดอยู่กับกู <laughs> ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงเหมือนกัน อ่ะดูบรรยากาศ นะกรุงเทพฝนตกรถติดนะครับ พี่ก็ลากรถกลับด้วย ก็ลากกลับยังไงอ่ะมันก็ติดนะดิ นะครับทำไมคอมเมนต์กูเลื่อนต้องเลื่อนด้วยมือเนี่ยตอนเนี้ยมันทำยังไงวะ คอมเมนต์ Turn off Turn off comment เอาไม่ใช่ โอ้ย สวัสดี ชาวกรุงเทพที่เข้ามาร่วมกันนะครับแล้วก็สวัสดี เพื่อนๆนะครับน้องๆพี่ๆเอ่อที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยคุณโชคดีนะครับที่คุณไม่ได้อยู่กรุงเทพตอนนี้นะฮะเพราะว่า นี่แม่งนรกบนดินชัดๆอ่ะ ติดกับเฟยของไม่ทำได้ไหมช่องเนี้ย ชื่อไม่ค่อยอับชื่อไม่ค่อยจะเป็นมงคลเท่าไหร่เลย ลืมจ่ายค่าไฟเหรอคะ ทำไมอะไฟมืดเหรอ แล้วให้เราทำยังไงอะอยู่บนรถ รถหนูมีไฟบ้านเหรอครับ ก็ไม่มีอะถูกไหมแล้วก็ได้แต่ เออเขาเรียกว่าอานิสงส์ของไฟเบรกคันหน้าไว้ให้หน้าสว่าง มืดมนคือนี่ไม่ใช่แค่แสงนะนั่นคือเออ เขาเรียกว่า เอ่ออนาคตของการขับรถในตอนนี้ค่อนข้างมืดมนนะฮะพี่โน้ตสองชั่วโมงนี่เป็นไง ชีวิตเดย์ๆเฮ้ยเขาบอกนี่คุณ faster route available except อ่าลดไปสองนาที สุดยอด Google อ่ะสว่างขึ้นยัง พรุ่งนี้มีงานที่ไหนนะครับ พรุ่งนี้เอ่อถ้าใครอยู่บางนามาเจอได้ครับอยู่ เอ่อไบเทคก็ไบเทควะ เดี๋ยวไม่แน่ใจ อยู่บางนาครับมีงานอีเวนต์ของ Nike นะฮะหนึ่งนะครับ อ่ะพี่เข้าไปก่อนหลบรถติดก่อนพี่ เข้าการไฟฟ้านครหลวง อ่าอยู่หน้าการไฟฟ้า บอกให้พี่เขาเปิดไฟให้ไลฟ์หน่อยนะครับ ฝั่งนู้นนะฮะ ฉิวเลยนะครับ ฉิวเลย โอ้ ผู้หญิงที่นั่งข้างหลังสวยดี อืม มีละมั้ง ถ้ามีตอนนี้ก็ชวนคุยอ่ะพูดตรงแต่อย่ามีเลยดีกว่า เมกะเออเมกะเออก็ลืมชื่ออ่ะพี่จะถอยอีก พี่ การไฟฟ้าปิดแล้วพี่พี่เลี้ยวไปไหน อ่ะพี่เลี้ยวเลยอ่ะพี่เลี้ยวเข้ามา เลี้ยวไม่เลี้ยว พี่เลี้ยวไหมเนี่ย อ่ะเลี้ยวอ่ะเลี้ยวเข้าไป กลับรถกูตีนะกลับตรงเนี้ย อย่าให้เห็นนะ โอเค นอนไปนะแล้วนะ ขึ้นเทรนไม่เอาแล้วไม่ขึ้นเทรนอย่าขึ้นเทรนพอก่อนดุดแล้ว พรุ่งนี้ไปเทรดเอ้ยไม่ใช่เบกะบ่าย สามบ่ายสี่นะฮะน่าคิดว่าบ่ายสามบ่ายสี่ประมาณนั้น ครับ ก็ไม่รู้งานปิดเปล่านะฮะ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวดูอีกทีนะฮะไม่แน่ใจชื่ออะไรแล้วก็ไปดูใน อัปเดตงานของ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ได้นะครับ กำลังกลับบ้านครับกำลังกลับบ้านอ่ะ ระหว่างแล้ว ขาน้ำขาเข้าเมืองนะฮะอันนี้เราขาออกนอกเมืองก็คือ ติดนรก ถ้าเบื่อส่งสัญญาณในการเต้นสามชา <laughs> เออ อันนี้ก็ได้รับอานิสงส์จากไฟ บนทางด่วนนะ ไฟถนน เอ่อ ใช้คำว่า ทรมานมากนะครับตอนนี้ทรมานไม่ได้ร่างกายจิตใจ นะครับ อ่ะใครที่รถติดอยู่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะฮะ อีกแป๊บจะไปแล้วครับเพราะว่ารู้สึกว่า อยากไปโวยวายกับตัวเองอยู่ในรถนะครับ มาแค่แป๊บเดียวครับ ก็โอ้โห เก็บไฟเขียวอะ อันนี้แดงแล้วอะ เนี่ยโอ้โห ตาย ตาย กระต่ายกระเต่าถ้ากระต่ายหลับแล้วมาแข่งกับกูกูก็แพ้อะวงตรง มันหลับไปสองตื่นแล้วมันยังวิ่งมาทันเลยอะพูดเนี่ย โอ้โหสุดยอด สุดยอด ค่ำคืนนี้ยังอีกยาวไกล โอ้โห ตอนนี้อยากแบบ อยากแบบ อยากถึงบ้านนะ อยากกลับบ้านแล้ว โอ้โห อยากเข้าห้องน้ำมากจะตายถูกต้องตอนเนี้ยเอาจริงบ้ามันมันเป็นความทุกข์ทรมานเว้ยมันแบบ เป็นความแบบ โอ้โห เนี่ย เมื่อกี้มันเพิ่งเขียวอ่ะ มันแดงอีกแล้วเนี่ย เนี่ยแยกหลังสวนเนี่ย เนี่ยเมื่อกี้มันเพิ่งเขียวเลยแบบเพิ่งเขียวเลยอ่ะ พี่เปิดไฟทำร้ายจิตใจคนมาก แบบ แม่เจ้า อ่ะวันนี้นะฮะเดี๋ยว เรามา ทำสมาธิร่วมกันนะครับโดยการหายใจเข้าลึกนะฮะ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆนะครับ หายใจออกยาวๆ อ่ะ เรามาคุยกันแบบปุถุชนคนธรรมดานะฮะแบบเรียกว่าคนที่ผ่านธรรมะมาแล้วนะชโลมด้วยธรรมะเราก็จะใจเย็นขึ้นนะครับ นะฮะ สุดยอด <laughs> โอ้ย ไม่ถามว่าดีขึ้นไหมก็ดีได้ไหมแค่สิบวิ <laughs> ถ้าใครเครียด ไอ้นับหนึ่งถึงสิบแล้วก็ตะโกนไปเลยค่ะ น้ำมันเต็มถังครับรอดตัวไปนะฮะเพิ่งเติมมานะฮะน้ำมันเต็มถังวิ่งได้อีกสี่ร้อยโล นี่คืนนี้ว่าจะวิ่ง วิ่งขึ้นไปนู่นเลยนะฮะเอ่อขึ้นไปเขาใหญ่เลยนะฮะ เอ้จริงกูถึงแล้วนะเขาใหญ่เนี่ยตอนเนี้ย ถ้าร้องไห้โชว์นะฮะมันจะเกินไปหน่อย ธรรมะแท้ไม่มีปลอบใจ นั่งมอไซค์กลับค่ะส่วนรถจะไปอยู่สอนอ โอเค เขาใหญ่ไม่ติด แต่ตอนเนี้ยชิดลมสุดๆ หลังสวนไม่เห็นนะฮะตอนนี้เห็นแต่หลังรถนะครับ จิตบำบัดรายวันสวดบทมหาจักรพรรดิเก้าจบจะแล้วไหมไฟแดง ก็คือสวดจบเก้าบทก็คือยังไม่ยังไม่เขียวนะเออพุ่งตรง นานแล้วนี่ยังไม่ถึงบ้านอีกเอ้ยอ่ะนี่ดูไฟเขียวนะดูนะไฟเขียวนะ เขียวนะเอาไม่เดี๋ยวเดี๋ยวติด เขียวนะ อ่าเฮ้ยอันนี้เหมือนยาวว่ะ อันนี้เหมือนจะยาว เหมือนจะ เหมือนจะติด เขียวปั๊บอ่ะ เฮ้ยหรือพี่ตำรวจเขาดูไลฟ์วะ พี่ตำรวจเขาดูไลฟ์วะ เฮ้ยไปแล้ว เราไม่ติดทะเบียนเราไม่ติดทะเบียน เดี๋ยวคันหน้าเขาฟ้องเรา อ่ะ จริงก็ไม่ได้ช่วยนะพูดตรงๆมันก็ อ่าเรียบร้อยเหลืองนะฮะ เรียบร้อยครับเรียบร้อยโอเค โอเค โอเคตอนนี้อ่ะเมื่อกี้คนบอกเห็นเซ็นทรัลแล้วนะฮะ แต่ว่า ทางหน้ายังไม่เห็นอีกแยกนะครับรออีกสักพัก แม่เหมือนมันลุ้นด้วยกันเหมือนมันลุ้นด้วยกัน ตอนนี้ก็เหมือนขับ รถทัวร์ที่มีคนพันคนอยู่บนรถก็เรามาติดไปด้วยกันใครว่างอยู่บ้านก็เข้ามาดูนะครับ เขียวแต่รถไม่ขยับเท่ากับแดงอ่ะถูกอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ถูก ไฟเขียวแล้วมีสิทธิ์ไหมคะ สิบห้าวิของแท้ไม่เมื่อกี้ยาวอยู่นะ เมื่อกี้หน้าประมาณแบบห้าสิบวิ ถึงปะไม่เดี๋ยวอะสามสิบสี่สิบอ่ะ สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ ลุ้นมากเหมือนขับเองสองชั่วโมงเจอกันอีกร้อยเมตรนะเฮียเอ้ยอย่าและอย่าแช่งขอร้องเอาพุ่งตรง คือในแมปนะฮะบอกว่าเราเหลืออีกเวลาสิบเอ็ดนาทีนะครับ สิบเอ็ดนาทีนะครับ เอ่อจะถึงนะฮะซึ่ง ผมพูดได้เลยนะครับว่า เอ่อ ไม่ฮะ ไม่ใช่ครับสิบเอ็ดนาที เฮ้ยเขียวแล้ว โอเคออกไป รอบนี้แยกพ้นแยกแน่นอนนะครับรู้สึกได้พ้นแยกแน่นอน พ้นมาแล้วพ้นมาแล้ว พ้นมาแล้ว อ่ะรอบนี้ขอบคุณ Central ชิดลมนะฮะสำหรับไฟในการไลฟ์ ในรถติดวันนี้นะฮะอ่ะดูสว่างเลยนะ สว่างเลยฮะโอ้โหขาวจั๊ว ขาวจั๊ว อ่ะ โหสว่างจั๊วเลยสว่างเลยสว่างเลย ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับเอ่อ Central นะ <laughs> ที่ให้ไฟนะ เออ สนใจเราชาวเน็ตมากกว่านะ คุณตังคุณเข้ามาดูในนี้นะคุณตังเข้ามาดูผมไลฟ์อยู่ คุณโทรเข้ามาเดี๋ยวไลฟ์ดับชาวเน็ตไม่ได้อัปเดตเรื่องรถติดนะฮะ งั้นคุณไลน์เข้ามาครับคุณไลน์มาคุณต้องการอะไรครับ ผมต้องการกลับบ้านนะตอนนี้ กูไลฟ์อยู่ อ่ะโอเค เพื่อนเราก็ต้องมาก่อนนะฮะ อ่ะมาละ สวัสดีกลับมาละ อ่ะวัยรุ่นเอ่อ เฮียจะไปก่อนละเพราะว่ารถเริ่มเอ้ยกูเลี้ยวผิดแยกเหรอวะ โอ้โหเป็นเรื่องนี่เป็นเรื่อง โอ้โห อ่ะทุกคนเดี๋ยวไปคุยกับเพื่อนก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้านะฮะเดี๋ยวอัปเดตใน story ว่าถึงไม่ถึงกี่โมงนะครับบ๊ายบายครับ